อะไรวะเนี่ย <laughs> แค่หน้าดาวน์โหลดก็ปั่นแล้วอะเอาละผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม neko odyssey demo นะครับผมเป็นตัวเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะผมนะเกมนี้ก็อย่างที่พูดไปนะผมก็เป็นเกมตัว demo อยู่นะครับนะกำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะผมเนื้อหาจะมีความแตกต่างกันในตัวเกมจริงนะครับที่เขาบอกมานะและแถมอีกอย่างหนึ่งเกมนี้มีภาษาไทยในตัวด้วยนะผมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะผมที่มีภาษาไทยในตัวนะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะผมเกมนี้เท่าที่ไปดูมานะฮะก็เหมือนจะเป็นเกมชิลๆนะผมที่แบบว่าไปตามหาถ่ายรูปน้องแมวไปเรื่อยๆนะผมนะเออคือมันแบบค่อนข้างจะเป็นเกมชิลจริงๆนะฮะโอเคครับผมเพื่อไม่การพูดมากมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่น demo ของตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้มาได้เวลาแล้วได้เวลาตามล่าน้องแมว <laughs> เฮ้ยมาแล้วโอ้โหแล้วเสียงเกมอย่างน่ารักเลยจังหวะนี้เดี๋ยวก่อนนะเพิ่มผู้ติดตามให้ถึงสองร้อยคนว่ะนี่เห็นไหมฮะคือน้องจะต้องถ่ายรูปภาพน้องแมวนะผมลงโซเชียลนะครับแล้วก็ต้องให้มีผู้ติดตามประมาณสองร้อยคนนะภารกิจในตอนนี้นะฮะตอนนี้เป็นวันจันทร์นะผมเวลาแปดโมงจะครึ่งแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูเอ่อสถานะก่อนนะชื่อบัญชีน้องชื่อว่ามิกินะครับน้องชื่อมิกิเหรออันนี้เป็นภาพน้องแมวตัวแรกที่น้องถ่ายเอาไว้นะฮะอันนี้กดไม่ได้แล้วแบตน้องก็จะหมด <laughs> โถน้องจะมาถ่ายรูปแมวทำไมไม่ชาร์จแบตให้เต็มก่อนอันนี้แล้วต้องทำยังไงซิอันเนี้ย spacebar อุ้ยเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรอันนี้น่าจะถ่ายรูปนะเดี๋ยวถ่ายรูปเอาให้กด spacebar ทีนึงนะฮะเพื่อหยิบกล้องขึ้นมาเฮ้ยน้องเสืออันที่สองคืออะไรฮะอันที่สองนี่น่าจะเป็นเล่นกับน้องแมวแน่เลยว่ะอุ้ยเล่นกับน้องแมวจริงแต่คือเราไม่เห็นนะตัวน้องบังอัพลงโซเชียลยังอันเนี้ยอัพลงโซเชียลยังอัพแล้วมีคนกดไลค์เจ็ดคนนะแต่ยังไม่มีผู้ติดตามเวรกรรมเอ้ยมาในขณะนี้เราก็ถ่ายรูปน้องแมวตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้เดี๋ยวขอรูปรูปหัวน้องก่อนนี่ปอแปะปอแปะ <laughs> คือไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวก่อนนะเออเกมมันสามารถเดินเข้าเดินออกได้นะฮะเดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปในบ้านดิได้ไหมอันเนี้ยน้องแมวสามสีอันนี้แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะฮะอันนี้น่าจะมีความเป็นไปได้ <laughs> เพราะว่าแมวสามสีส่วนมากจะเป็นแมวตัวเมียนะครับผมนะส่วนมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าออกมาในกรณีที่เป็นตัวผู้ก็จะเป็นหมันแน่นอน <laughs> อุ้ยอันนี้คุณป้าสวัสดีครับอยากกลับบ้านดึกนะอ๋อนี่น่าจะเป็นคุณแม่แน่เลยเดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายน้องข้างในก่อนนี่นี่นี่อุ้ยน้องตัวนี้น่ารักจังน้องมิกี่นี่คือทาสแมวจัดเลยอ่ะอุ้ยน้องอ้วนเตาอ้วนตัวเนี้ยอุ้ยน่ารักเหมือนกันนะได้แล้วเดี๋ยวอัพลง ไอ จี ยังอุ้ยตอนนี้มีคนกดติดตามสามคนแล้วน้องเตาอ้วนเมื่อกี้มีคนกดไลค์สามคนนะฮะน้องเสือเจ็ดแล้วก็น้องสามสีเก้าเอ้ยเดี๋ยวมันเพิ่มเรื่อยๆเหรอเออว่ามันเพิ่มเรื่อยๆครับผมอันนี้เอ้ยดีดีดีชอบเพลงเกมนี้มากเลยอ่ะคือแบบมันชิลจัดเลยอันเนี้ยเออมันชิลมากเลยฮะอันนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ถังขยะนี่คุยได้ไหมไม่ได้ <laughs> คือถ่ายได้แต่รูปแมวเหรอเออแต่ตอนนี้มันยังเป็นเวอร์ชั่นแบบ demo อยู่นะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เลยอันเนี้ยคือแบบยังพัฒนาแบบไม่ถึงไหนเลยอันนี้คือแบบก้าวแรกก้าวแรกจริงๆฮะนี้อุ้ยน้องวัวอุ้ยเราเจอแมววัวครับผมอันนี้ <laughs> คือไม่รู้ชื่อสายพันธุ์แมวอะไรทั้งนั้นแหละอันนี้คือแบบก็เรียกแมวอะแมวแมวก็คือแมวป่าวะอันเนี้ยนี่น้องแมววัวมาหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผมอุ้ยน้องเทาสวัสดีลูกขอรูปหัวหน่อยจับหางเลยนี่เน่อย่าลืมที่จะเซลฟี่กับน้องอันนี้เรียบร้อย <laughs> คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองมาเล่นก็อาจจะต้องรอโหลดนานนิดนึงนะฮะแค่จะเปลี่ยนฉากหรือเข้า map ก็คือต้องใช้เวลาโหลดนานสักพักหนึ่งเลยอ่ะเออคือแบบนั่งกดนั่งเลื่อนเฟซได้สักพักหนึ่งอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะอย่าเพิ่งไปว่าเกมเขานะเออ <laughs> อย่าเพิ่งไปว่าเกมเขาเกมเขาเพิ่งอยู่ในช่วง demo นะฮะอันนี้อาจจะอะไรหลายๆอย่างก็อาจจะยังไม่เอ่อยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะอันนี้ต้องยอมรับกันด้วยไอ้เครื่องกดน้ำนี่ยังซื้อไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นแมวอย่ามาซ่อนอย่ามาซ่อนอันเนี้ยเฮ้ยอย่ามาทำเนียนคิดว่าจะรอดพ้นสายตาของเราอย่างนั้นหรือมาแล้วอุ้ย <laughs> คุณเจ้าของร้านคือแบบใส่หูแมวด้วยอันนี้ <laughs> อย่างงุ้งมิ้งเลยคุณเจ้าของร้านผมว่าเราน่าจะซื้อของอะไรจากเขาได้ป่ะถ่ายรูปก่อนเลยอันดับแรกนี่น้องแมวขาวตัวนี้เหมือนเป็นแมวพันธุ์ได้ไหมตัวเนี้ยขนมันดูฟูๆฟ่องๆนะเดี๋ยวขอดูตรงกระเป๋าน้องนี้น้องมีอะไรบ้างอ่ะอุ้ยน้องมีขนมด้วยน้องพกขนมมาด้วยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นอะไรเป็นที่ตกปลาไม่ใช่อันนี้เป็นไม้เล่นกับแมวป่ะไม้หนูนี่เป็นอาหารแมวเฮ้ยมีอาหารแมวด้วยว่ะจะรับอะไรดีครับเอ่อไม่รับไม่รับอะไรทั้งนั้นแหละมันรับไม่ได้อะ <laughs> เฮ้ยจะว่าไปน้องแมวขาวตัวข้างบนนี่มันก็เป็นเอ่อน้องแมวที่อยู่ในร้านไหมเมื่อกี้เออ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดูที่ตัวเดียวกันป่ะ เอ่ม น่าจะตัวเดียวกัน <laughs> เออน่าจะตัวเดียวกันขอเข้าบ้านคนนี้ดิจริงๆไม่ค่อยอยากเข้าบ้านคนอื่นเยอะเลยอะคือแบบมันโหลดนานอะอย่างที่พูดไป <laughs> เอานี่เป็นร้านตกปลาเหรอโอ้ยแสดงว่าอนาคตเราอาจจะสามารถตกปลาเล่นได้นะฮะน่าจะมีพวกแบบมินิเกมให้เล่นเยอะขึ้นน่ะเออประมาณนั้นแบบจับแมลงตกปลาอะไรเงี้ยเออมาเข้ามาแค่นี้แหละ <laughs> เข้ามาถ่ายรูปแมวไม่ถึงสิบวิแต่แม่งตอนโหลดนี่คือแบบรอเกือบสามสิบวิเมื่อไหร่จะถ่ายรูปแมวได้สวยๆนะอุ้ยถ้าพูดถึงการถ่ายรูปแมวสวยๆนี่เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูฮะอันเนี้ยเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูอันดับแรกต้องอย่างนี้นะฮะแล้วก็แชะไปอันเนี้ยเป็นไงอ้วนกลมน่ารักไหมฮะเออแต่ถ้าเกิดว่าพี่สาวอยากเห็นรูปแมวแบบน่ารักน่ารักเรื่อยๆตลอดตลอดนี่ก็มาติดตาม ไอ จี หนูได้นะอันเนี้ย <laughs> ไอ จี หนูชื่อมิกกี้ค่ะอันนี้บอกก่อนเลยว่าพี่สาวจะได้แบบเห็นรูปแมวแบบน่ารักทั้งเมืองบอกเลยสวัสดีครับลุงอยากสั่งอะไรทานหน่อยมะเออไม่เป็นไรฮะหนูไม่มีตังค์จริงๆก็มีอะแต่ไม่อยากกินนะหนูมีขนมอยู่สวัสดีมีอะไรหรือเปล่าอ่ะขอกินฟรีได้ไหมคะอันเนี้ย <laughs> เฮ้ยจะว่าไปน้องมิกกี้หิวแล้วนี่หว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาของกินให้น้องก่อนฮะเดี๋ยวเอาโดนัทไปกินแล้วกันนะน้องนะกินไหมกินมีแอนิเมชันกินไหมเฮ้ยมีนี่เอาขนมปังไปกินงำลูบหัวไปอย่าลืมฮะอย่าลืมต้องลูบหัวน้องด้วยทุกครั้งอันนี้อุ้ยน้องสวัสดีครับพี่สาวไปเล่นด้วยกันไหมครับไม่ไม่ไม่พี่กำลังทำธุระอยู่อันนี้พี่กำลังทำภารกิจสำคัญกำลังถ่ายรูปแมวอยู่นี้แมวน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะเอ้ยถ้าน้องชอบแมวเป็นทาสแมวเหมือนกันแล้วก็สนใจมาติดตาม ไอ จี พี่ไหมน้อง นี่ก็เข้าได้เฮ้ยไอ้แมวดำตัวนี้เหมือนจะเป็นเจ้าถิ่นนะเนี่ยถ่ายรูปเลยนี่เจ้าถิ่นนี่แชะเลยมันจะมีแมวที่มันดุๆไหมไม่สามารถลูบหัวได้อะไรเงี้ย <laughs> ลูบหัวมากูกัดเลยเงี้ยเฮ้ยคุณตำรวจเหรอสวัสดีครับการไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคือไม่ได้นั่งอู้ใช่ไหมเนี่ยเออไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าราเมงอีกแล้วล่ะอันนี้คือจริงจริงจริง <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินมาม่ากับพวกราเมงอะไรพวกนี้นะชอบกินแบบพวกอาหารเมนูเส้นนะเออมันกินง่ายดีไม่ใช่อะไรเว้ยน้องแมวหางฟูฟ่องอันนี้เว้ยตอนนี้บ่ายสามแล้วเหรอโถเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแมวในร้านขนมปังก่อนนะอันนี้โอ้ร้านเบเกอรี่ครับผมอันนี้ จะรับอะไรดีคะ เนี่ยตอนนี้เรายังไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยนะฮะนี้ คือแบบเมืองนี้คือแบบไปไหนไปร้านไหนไปคือแบบจะต้องเจอแมวอ่ะหนึ่งตัวในร้านนั้นนะ <laughs> คือแบบคือเมืองนี้ไม่มีใครเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงนกเลี้ยงตัวอะไรทั้งนั้นคือแบบเลี้ยงแต่แมว คือแมวนี่แบบใหญ่สุดในเมืองนี้ไม่ใช่คนแต่เป็นแมวอันนี้ เมืองนี้แม่งถูกยึดครองโดยแมวอันนี้ <laughs> แมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะยึดครองโลก ซึ่งอันดับแรกตอนนี้มันยึดครองเมืองนี้ไปก่อนแล้ว มีแมวสองตัวเหรอเนี่ย โอ้ เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่เงาน้องเหรอ <laughs> ไม่ใช่ เออ มันเป็นแมวดำอีกตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างๆกันอันนี้ แต่คือตอนแรกแบบเราไม่ได้สังเกตไง คือแบบนึกว่าเงาน้อง โอ้ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โซนใหม่ เดี๋ยวมันมีเรื่อยๆเลยไหม ขอถ่ายภาพน้องคนนี้กับน้องแมวแล้วกันอันเนี้ย น่าจะน่ารัก นี่เน่กำลังยืดเลย <laughs> เฮ้ย น่ารัก น่ารัก ภาพนี้น่ารัก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพนี้ต้องถ่าย ต้องถ่าย ต้องถ่าย ภาพนี้ต้องถ่ายเก็บไว้ <laughs> อันนี้คอนเทนต์ อันนี้คอนเทนต์ เหมือนรูปภาพที่มันเป็นมีมมีมพวกเนี้ย เออ เหมือนรูปภาพที่แบบว่ามันเป็นช็อตมีมมีมน้องนี่คือเหมือนแบบว่าจะได้ยอดไลค์มากกว่า พวกแบบภาพถ่ายปกตินะครับอันนี้ เออ เนี่ย เนี่ยมันมีแบบบันทึกเหมือนแบบเป็นรายชื่อแมวด้วย มิเกะ คุโร ชิโร่ มิวกี้ โซระ โทระ เดี๋ยวมันมีแมวแบบพิเศษด้วยอ่ะ เป็นแมวที่เหมือนแบบว่าใส่เสื้อใส่เสื้อผ้า มีแมวยักษ์ด้วย เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นแมวเหมือนแบบว่าทรงแบบ Easter egg อ่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม Neko Odyssey นะ ในตัว demo นะผมนะ เป็นเกมชิลๆสบายๆนะผมนะ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ่ายรูปน้องแมวไปเรื่อยๆนะผมนะ น่าจะถูกอกถูกใจนะ คอทาสแมวกันนะครับผมนะอันนี้ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าไว้เจอกันคลิปแล้วผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม